สาธุสาธุ สาธุ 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 สาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุ หนึ่งสุด สาธุ สาธุสาธุ สี่ชุด สาธุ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 ขอความสุขของเรา สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุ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  สาธุสาธุเป็นทักษะนะว่ามีสุขนะ ด้วยกันนะ ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวัชนะสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ขอจงมีความสุขมากนะปรารถนาสมหวังทุกประการจ้า